และนี่คือ Volkswagen Caravelle Comfortline NGC ปี สองพันยี่สิบสาม แตะถนนมาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ และที่สำคัญเป็นรถศูนย์ไทยยานยนต์นั่นเองนะครับ ขายในราคาเบาๆเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ เลยนะครับ อยู่กับพี่พีกแล้วครับ ที่ปรึกษาการขาย Benz Motor Mall พา New Arrival มาเสิร์ฟอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Volkswagen นะครับ Caravelle Comfortline นะครับ NGC หรือ NGZ นั่นเองนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แตะถนนมาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น วารันตีศูนย์โฟกยังมีอยู่นะครับ คันนี้ออกโฟกไทยยานยนต์นะครับ ออกศูนย์ไทยยานยนต์เลยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าของเขานะครับ มาพร้อมกับนี่เลยตัวบอดี้รถสี silver นั่นเองนะครับ หรือว่าสีเงิน แล้วก็โลโก้โฟกขนาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เน้นการตกแต่งเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับ เพื่อความหรูหรานะครับ สวยงามมากๆ ไฟหน้าของเขามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี แบบคู่ ไฟ แล้วก็จะมีไฟ daylight ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านใต้เนี่ยสวยงามมากๆเลยตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับก็คือตกแต่งมาจากไทยยานยนต์เลย เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับนี่ และที่กระจกมองข้างด้วยนั่นเองนะครับ นี่เลยกล้อง สามหกศูนย์ ด้านข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ และด้านล่างล้อนะครับลายใหม่สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ config มาได้แบบว่าดูดีเข้ากับตัวรถมากๆ ด้วยการที่ตัดขอบมาสีเงินนะครับ สองสามห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ประตูสไลด์ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็วิ่งมาด้วยเส้นโครเมียม นี่เลยบานใหญ่มากเลยนะครับทุกคนอันนี้สวยมาก แล้วก็ ที่ ขาดไม่ได้เลยไฟท้ายเอกลักษณ์ของเขาที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ สวยงามมากตอนกลางคืนเปิดนะ ก็คือชัดเจนไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์โฟล์กตรงนี้ แล้วพี่จะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ก็เป็นแบบ ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ฟึบโอ้โห ใหญ่มากๆ เวลานะครับ อันเนี้ยทุกคนเห็นพื้นไม้ตรงนี้ไหม อันนี้ก็คือเป็นการ config มานะครับ แล้วก็รางเบาะตรงนี้ เวลาเลื่อนก็ ง่ายๆเลย น้ำหนักเบานะครับนี่ ขนสัมภาระขนของนะครับ ตรงนี้เวลาจะปรับเบาะนะครับ นี่ตรงนี้กดได้นะครับ คือต้องสตาร์ทรถก่อนนะจะกดได้นะครับวันนี้ เวลาปิดก็ระวังนะครับ ฟึบเป็นไฟฟ้า ทำงานได้อย่าง smooth มากๆ และนี่เลย Caravelle ไทยยานยนต์นะครับ อันนี้ เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นรถศูนย์ไทยนะครับ ก็นำเข้าจากเยอรมันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่สตาร์ท ให้ดูกันเล็กน้อยนะครับ กับ หน้าจอนะครับ อันน้อยนิดขออนุญาต นี่เลยซูมมันเข้ามานะครับ ตรงกลาง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ หน้าจอได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะ ดูดีมาก ด้านหน้าเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวกดปุ่มกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ก็ใช้งานง่ายพวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับ แล้วก็ นี่เลยเปิดท้ายไป ด้านข้าง มีบันไดข้ามมาให้ด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็นการ config นะ ของจริงเสียเงินเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าทำเพิ่ม นี่ เวลาปรับเบาะ ตรงนี้จะเป็นการปรับเบาะนะครับ ก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า ตัวเบาะนะครับ ก็สามารถทำได้เลย กดผิด อ่า นี่ ทุกอย่างจะทำงานด้วยความ smooth นั่นเองนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดู option เด็ด option หลักเลยนะครับ กับตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้แสงเข้านิดนึง ก็ด้านบนนะครับจะเป็นตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องฟอกอากาศนะครับ เครื่องเอ่อฆ่าเชื้อนะครับ กรณีที่เราไม่อยู่ในรถแล้ว หรือว่าเราอยากให้ รถคันนี้รู้สึกว่าเออมีกลิ่นที่หอมหรือว่ากลิ่นที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลงจากรถก็จะมีตัว ยู วี ในการฆ่าเชื้อออกมานะครับ นี่เลย perfect มาก รุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยมีนะครับ ตัวเนี้ย อันเนี้ย อ่ารุ่นเก่าๆพูดผิด รุ่นเก่าๆจะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็นี้นะครับ หน้าจอเราได้เป็น หน้าจอ แอล ซี ดี แล้วนะครับ คือ สามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยนะ คือต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ ต้องถึงจะทำได้นะครับ อันนี้คือ สามารถควบคุมผ่านแท็บเล็ตตรงนี้ได้เลยเป็นของ Samsung นะ อันนี้คือไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องไป ทำ Pocket Wi-Fi เองนะครับ แล้วก็นี่หน้าจอ เออ ตัวกระจกกั้น partition นะครับ ก็กดเป็นขุ่นได้นะครับ นี่ ก็ได้ความเป็น private แล้วเห็นไหมแค่นี้เองนะครับ ด้านหลัง ใครบอกว่าไม่สบาย สบายมากๆ กว้างใหญ่ไพศาล ตัวปรับเบาะจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ปรับให้ดูฟึบน่ะ เห็นไหมทุกคนเบาะตรงกลาง เลื่อนลงมาแล้ว พับลงมาได้เลยนะ อันเนี้ย ฟึบ หรือจะกดกลับไป ก็ได้เช่นกัน ทุกตำแหน่งนะครับ มีตัวเอ่อ ยู เอส บี ให้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีผ้าม่านนะครับ ทุกจุดเลยด้านข้าง เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อันนี้ นี่เลย เพิ่มความเป็น private มาก ๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟอ่านหนังสือนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกแต่งหน้า เก๋มากทุกคน แล้วมีไฟด้วยอ่ะ เนี่ย อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เก๋มาก อยากได้ไปใช้เองเลย สวยงามไงกันบ้างครับกับโฟล์คคันนี้รุ่น VOLKSWAGEN Caravelle ออกศูนย์ไทยยานยนต์นะครับ Comfortline เป็นตัว เอ็น จี ซี นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ภายใน config มาแบบหรูหราหมาเห่ามากๆ แล้วก็มีหน้าจอมีกระจกกั้นตรงกลางนะครับ ซึ่งสามารถทำเป็น private ได้มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็นั่งสบายใช้งานได้สะดวกนะครับ มีคนขับรถขับเองได้นะครับคันนี้แล้วก็ ที่สำคัญราคาของเขาถูกกว่าป้ายแดง สอง ล้านเลยนะครับ อันนี้ขายในราคาเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ตัว warranty โฟล์กนะครับถึง สองพันยี่สิบห้า เลยเดือน สาม นะครับ ก็ยังไงฝากน้องคันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วย ที่จะมาดูนะครับ วันนี้มันก็มีนัดกันเข้ามาดูโฟล์กกันเยอะมาก เพราะว่าโฟล์กตอนนี้ที่เรามี สาม คันแล้วนะครับ ยังไงก็แวะเวียนเข้ามาดูได้ แล้วก็ดูน้องคันนี้ได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ